เอา
เฮ็ดหยังอยู่
นางเมืองเจ้า
เบิ่งคลิปเร็ว
สิมาเบิ่งอย่างย่ำนี่บ่จักย่ำเบิ่งหมอลำเดี๋ยวบัดเนี่ย
ว่าเบิ่งได้ทุกย่ามนั่นแหละแนวน่ะ
ฮะ
กูว่าคุณนี่แหละเป็นผู้โชคดีสิได้รับของรางวัล
โชคดีจังไดใหญ่
เอาจากแล้วมีชิงรางวัลมาแม่นบ่
ไม่ได้ชิงรางวัลเลยเพียงแต่ท่านถือโทรศัพท์ไป add ไลน์กับพี่มันกุ๊ก หลังจากนั้นก็เขียนชื่อของท่านพร้อมกับเบอร์โทรหยอดลงกองปั๊บเดี๋ยวผมจะจับอยู่ทั้งเวทีนี่เลย
เอากระสีแอดไลน์มาถือ
ฮะ
อยู่ท้องน้อยกูนี่ไม่คักด้วย
โอ้ อันลูกซี่ลูกหาเฮ็ดจะได้บัดนี้เหนียว เอาเจ้าเป็นไผละบัดนี้
เอาเออแม่นี่เดียวว่ากูคุยกับไผวะ
อุ้ยมายืนเฝ้าหน้าตาเสยอยู่บัดนี้เหนียว
กูก็หลงคุยเสยอยู่อันนี้ข้อสอบประจำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันมันเนี่ย
เป็นความจริงล่ะ
อุ้ยอันนี้ยายหมอดเด้อ
มอดไหน
บักลา
อุ้ยจะว่าบักหลา
อันยายหมอดยายหมอด
ยายมอด
เออยายหมอดมาจากโคราช
นี่นะ
นั่นดิ
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงพูดภาษาโคราชก็ได้ภาษาอีสานก็ได้
เจ้ามาแต่อำเภอไหนแม่
มาแต่อำเภอเสริงสาง
โอ้คันบ้านเฮาเอิญอำเภอคอนสีแจ้ง
จะได้คือว่างสิ
เอ้าก็คอนสีแจ้งก็เสริงสางเนาะ
ที่
เสริงสางมันเป็นภาษากลาง
เอากูอยู่หันกูคือโมโหอย่างนี้ เอ้ยคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทางนี่
ทางไหน
ทางนี้ล่ะ
ทางไหนล่ะ
สอหาที่แตกที่กูกำลังคืนอยู่ทั้งน้ำพองเนี่ย
นี่นี่เทศบาลม่วงหวานเด่นวันนั้นสำนักงานบางเงบางเตอ
ม่วงหวาน
เออได้อาบน้ำเข้าห้องน้ำห้องพักกันน้ำท่านนายกน้ำนี่แหละคณะผู้บริหารคนนี่แหล้ว
ไปเขาอยู่หัน
จ้า
อันยิ่งใหญ่อลังการนี่หลีเด้
ยิ่งใหญ่ต่อปีนี้สาวน้อยแพงเห็ดใหญ่
ย่ายเดินทางมาไกล
เอา
เห็นว่าเขาอันรับสมัครออดิชั่นมาท่าน
ผู้ใดวะ
เบิ้งวังเว้นนี่ไหม
เบิ้งวังเว้น
เออ
ออดิชั่น
รับสมัครออดิชั่นมา
พี่แขเอ้ยเขาเปิดรับสมัครตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนาคนแล้ว
เอากูคือหัวก็เปิดเบิ้งวังขึ้นกลางเว้น
เจ้าเขาก็เติมเน็ตสิ
จักแล้ว
เฮ้ยเต็มแล้ว
เอามันได้ขึ้นมาแล้วไหมหูว่าว่ายายเดินทางมามันอยากลำบากซ้ำไหนผู้เฒ่าผู้โถเนี่ย
เอามันที่ยากยังครับนี่ถนนมิตรภาพทางหลวงหมายเลขสองครับแลนจากสระบุรีอ่อนหนองไข่พุ่นเอา
มันแต่แมนอยู่เดินทางไกลหิวเข่าวกับหิวลาเอ้ย ก็เลยลงอยู่บ้านไผ่นั่นแหละไปหากินเขาสักคนหน้าเขาเขียนไว้ป้ายเบลเลอร์เลยว่าข้าวราดแกง
โอ้
ยายก็เลยเขาไปสั่งกิน บัดเอามามันบ่แม่นเขาราดแกงพี่น้องเอ้ย
เขายังไงสนะ
มันเป็นแกงราดเขานี่แหละ แม่มึงตัวกูตัวนี่วะ
ตัวเขาเห็นจังสันเหมือนนั่นแหละ
เอาจังไดถึงมาเห็นแนวนี้ เอาผิดตับกูกูบ่กินได้บัด
เป็นคนจากตับเดียว
บ่กินเลยนี่บ่ได้สเปกกูกูบ่กินพูนยังทวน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 เขาเซเว่นแล้ว
เขาเซเว่นเลย
ได้เขากองกองหนึ่งยังมาเคาน์เตอร์ให้เขาคิดเงิน อีนั่งพนักงานเซเว่นจะได้จะถามขายมอเตอร์ไซค์ให้กูอีกบาท
ถามอะไรใหญ่
ยายยายเวฟไหมวะฉัน เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดยัง
ยายก็เลยบอกว่าโอ้ยายขี่ไม่เป็นลูกขี่เป็นแต่จักรยานแต่ดอก
ได้
อะ
ยังไงเล็กหน่อยหัวเราะอยู่นั่นน่ะ
สิไปอายมันได้หยังเดี๋ยวหน่อย
คำว่าเฟฟเนี่ยเขาบอกว่าอบปออบปอยังอบปอ
โอ๊บปะ
มันมันขายมอเตอร์ไซค์เลยนี่
เอาบ้านกูเอิ้นหมกหมอไหม
เฮ้ยโอ้ยังกระไร
เออ นั่น
เออนั่นดิ้
โอ ยกูก็ว่ามันผู้ใดหามึงเอ
แม่นไผ่ละบ้าเนี่ย
ย ว่างูจักนี่ติเนี่ย
ไผ่ล่ะ
เอาเงินมาให้นี่หัวก็ขายที่ได้ตัวนี่ไม่ใช่อันนี้
โอ้เนี่ยอยู่อยู่หมู่บ้านพี่มันธานีพี่มันกรุ๊ปเนี่ย
เออ
โอ้ยี่สิบบาทยังสิของกันอยู่บ้าเนี่ย เนี่ยเพิ่นเป็นเจ้าของที่นาราชาที่ดิน
อืม
นี่ไม่ธรรมดา
ขายที่ได้
เอาขายที่อะไรล่ะ
ขายที่นอน ขายได้ร้อยห้าสิบบาทเอามาให้กูเช่านึง
โอ้คักโอ้เนี่ยเอามีความเก็บไปจันบานยืนเพิ่งก็ได้หมดเลยโอ้ยัง
นี่มาบอกสวัสดีครับป๋า
นั่นนี่ อืม
ป๋าไม่สะดอกเคราะห์มั้งเหรอป๋าหน้าตาค้ำไปนะ
เอา
เออจังที่มาสมัครสิรับวะ
รับอย่าง
นี่แล้วได้
คุณมีความสามารถอะไรครับ
จังใดก็มาแล้วเอาได้สุยางได้ร้องเพลงก็ได้อ่า
ได้สุยาง
ได้สุยาง
คิดแบบไหนเนี่ย
เอาร้องเพลงก็ได้เด้
ฟังเพลงก็เป็นเอาลองเบิ่ง
เออ
ค่ะ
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 ขี้ขี้ได้ก่อนจัด
เอาที่ยากอย่างนั้นดนตรีข่อยมาที่นี่แม่เจ้ามีความสามารถยังเอาหรอ
เออกูมาอยู่ว่าอยู่นั่นน่ะ ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูจะลองเพลงไหนมาควักอีหยังเดี๋ยวนี้
จะมาคำขึ้นนี่ขึ้นนี่นะมาล่ำจะมานอนยังอยู่นี่บ่ที่นี่
ปากกันนี่ขันไปหาท่วงนี่คนนี่บ่ธรรมดาเด้
ไม่ยัง
ท่วงจนรำคาญเว้ย อีหยังเดี๋ยวนี้
เอาอย่างสิ
เอาจังได
นักร้องคอยเตรียมแนว
นักร้องเต็มแล้ว
คอยต้องการคนภาค
คนภาค
เออ
เอาผัวกูภาคนี่ดีต่อตาที่ดีปล่อยที่ดีต่อ
ภาคยัง
อีภาค นี่แล้วบ่ใกล้บ่ไกลเลยนี่
ไอ้
งูจกว่ากูเป็นไผนี่
ผู้ใดล่ะ
เมียหน่อยนายกเลย
นายกไหน
นายกหน่อยนี่แหละ
หน่อยได้
เอานี่ดิ
นายกเทศมนตรีนี่นะ
แม่น
ซื้ออีหลีมันซื้อวางไหน
ซื้อดีเพิ่นน่ะเดี๋ยวกูเบิ่งก่อน
เออ ไม่อย่าง
นายกพนม
นามสกุลเด้
นามสกุลเย็นสบาย กูก็ว่ากูท่องมาคักตื่นแล้วตัว
ตามเอ้ยหลงหลงลืมลืมเหมือน
ดีตัวกูเขียนไว้
ต้องการคนภาคเพราะว่า
ต้องการคนภาค
เดี๋ยวนี้เล่นเรื่องในเล่าเนี่ยบ่มีผู้ภาค
บ่
เออ
เอาจังใดแบบ
เสียงใหญ่ๆเสียงใหญ่ๆ
เสียงใหญ่ๆ
ใช่
หวัดดีพี่น้องประชาชน เป็นไงฮะเป็นไงกันบ้างสบายดีกันป่ะได้กันยังเงินหมื่นนะ ได้ครบกันยัง บอกแล้วให้ทำบัตรคนจนหลักคนจนไม่เชื่อแล้วว่ายุ่งที่โพที่อำเภอ
ข่อยลงทะเบียนตั้งแต่ก้อนหมู่
เป็นไง กูคือจิมิจักอะไรกู
ระหว่าง วัดผู้สิได้ผู้ผู้ผู้มีบัตรอยู่แล้วแม่นางอยู่เฮียนเซยไม่ได้เซยไปนะ
ที่
โอ้ปวดแล้วเว้ย
โอ้ยเว้ยเอาเอาไม่ดอกเอา
เอาภาคภาคเสียงยังไงภาคเป็นเป็นหนังเป็นละครนะ
ที่
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ
ร่วมกับพี่มันกุ๊กพี่มันกุ๊ก
ร่วมกับพิมานกรุ๊ป ให้เสียงภาษาไทยโดยคัมมาสณดินแดนแอฟริกาใต้ลุ่มน้ำอเมซอน ยังมีกอริลลาฝูงหนึ่ง ซึ่งหากินอยู่ตามประสา บางวันอดบ้าง แต่
น่าสงสาร
มันก็พยายามหาเอาตัวรอดให้ได้
ชีวิตของสัตว์เขา
กอริลลาฝูงนี้ยังพอหลงเหลือให้ผสมพันธุ์ เมื่อถึงหน้าผสมพันธุ์แล้ว มันก็จะต่างคนต่างอยู่ต่างหาอาหาร และเอ้า ว่ามันคือคุณคุณแต่ เออ
อุ้ยพ่อแหลมตัวนั้นไหม
นายสมบัติพิลาจันทร์ หรือแหลมทองการแพทย์ เกิดเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สิริอายุ เจ็ดสิบหก ปี ในสมัยที่เขามีอายุ ในสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่น่ารักต่อเพื่อนฝูง งานอดิเรกของเขานั้นเขาเป็นคนชอบจุดบั้งไฟมาก เขาจะเดินทางทั่วประเทศเพื่อจุดบั้งไฟ บางบางครั้งบั้งไฟก็สู้
มอด มอด
ยังได้เลย
มึงอ่านประวัติพ่อมึงตี
เอา
กูพันได้ตายไหม
เอาบันไดกันเรียนน้ำกัน ขึ้นไปหาสิแตกอยู่เท่านั้น
เอามึง คือเสียกพวกเขาเรื่องแท้
โอ้โหนี่ใครมาปั้น
มันบ่ใช่มันบ่ใช่
ใครมาปั้นลูกวานอนไว้เนี่ย
มันเป็นรางที่ไม่ดี
เจ้าใช่ไหมที่เป็นที่เขาเรียกว่าวานอนเหรอ โอ้โหสุดยอดเลยปั้นเหมือนมากอะ
พญาหัวบัวสั้น
กูจะปีตีนะผากนี่
เอาอีกแล้ว การเล่นน้ำกันเล่นน้ำกันแน่เดี๋ยวนี้
แม่มึงตีมันบ่เป็นแนว
เดี๋ยวก็แม่เดี๋ยวก็พ่ออยู่นี่ล่ะอายเด็กน้อยนะที่ล่ะเด็กน้อยก็มาเบิ้งน่ะ
ว่าเอากูลงในหน้าสู
เสียเอาล่องมึงถากูอยู่นี่แหลม
ไปหยัง
กูจะไปเอาบันไดลิง
เฮ้ย
นั่น
มันบ่มีดอกคือมือนี่เขาตัดทิ้งไปแล้ว
ยังเอาใส่กูอีก
ไอ้หยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย
กันลงมาทำแม่มาเล่นน้ำกัน
ลงแม่มันได้มันสูงอ่ะ
เอาไหว้ว่านเขาเขาพูดได้เอาขึ้น
พอว่อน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 เขานั่นทั้งนั้น
ว่ามวนมวนต้องเอาหรอกมวนมวนวะแต่ลองบอกมวนมวนดู
มึงกับกูก็ถือกันแล้ว มึงนั่งกูมาหาแม่มึงสิ
เอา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 ลงไงเอาลงไง เอาลงไง สิเคลียร์กันแล้วเนี่ย
ห่วยมันคือเห็ดคือ โอ้ย
ขณะนี้นักดนตรีกำลังแห่แม่มันไปเผา
โทษผู้นั้นผู้นี้ดีดีเอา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 ไปยังมาเนี่ย
คันเขาเล่นนะเอาลุกหายแล้วบาดเนี่ย ไปใส่เอก
คนเห็นกูตี
โอ้ย
เห็นข่อยบ่พี่น้อง
กูเมื่อยนะไม่ใช่แหลมเนี่ยบาดเนี่ย
ผู้ใดเหรอเห็น
คันสิมูเฮ็ดตัวเขาเฮ็ด
คู่เอคนนี้อยู่บุญ
เอาคืนแม่
ขอลองเขาดีๆได้บ่วนๆนั่นสิน่ะ
ตักเนาะ
เอาละเฮ็ดบาปแล้วหลายแล้วให้เขา ปีนี้อายุเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกปี
อุ้ย ว่ามันเท่าธรรมดาเลย
เป็นยัง
เท่าเท่า
เออ
เท่าพิษพอมึงดี
เอา อุ้ยขันบอกครับแรงกันด่าครับนั่นเนาะ
อย่าไปน้อยอกน้อยใจ
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูเท่าไปขาพ่อมึงทิมแม่
นั่น ปีนี้เจ้าเจ็ดสิบห้าวะคอยไล่เบิ้งอายุแล้วเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกนั่นยังอยู่ได้อีกสองปีพุ่น
แม่ อย่าไปแซงอย่าไปแซงพอที่นั่นพอที่นั่นแม่
หมอด
ไม่ยัง
มึงนั่งกูมาหาแม่มึงดิ
อุ้ยเบาดี
เอามาเป็นอย่างบัดนี้มาเป็นอย่างบัดนี้
มาแล้วว่าความเราความนี้มาใส่มัน ไปล่างกันพอดีให้ล่างกันพอดี
โอ้ยก็เล่นน้ำกัน
ขนาดนี้ก็มีหรอก
อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ขึ้นธรณีกันแสง
เศร้าเลย
มอด
การเล่นไปเจ้าก็เล่นน้ำข่อยบ่แม่นมาใช้อารมณ์ส่วนตัวแบบนี้นะเวที
มอด
ยายแหลม
กูมาอ่านประวัติยังไงคนว่าได้ตายกูว่าได้ป่วยอยู่
กูมากูก็บ่อยากเล่นน้ำ
เท่าเท่าเท่า
น้ำเจ้าอยู่ได้ล่ะกูบ่อยากเล่นซ้ำนะ
เป็นอย่างที่สิบ่อยากเรียนนี่
ที่แรกว่าจะเล่นน้ำอีเวอร์พุ่น
เออ
จะไหนจะเอายายแหลมออกมารับบทนี่เจ้าบ่พอใจเจ้าเข้าไป ไว้ มาแม่
อีเวอร์ก็มารุ่นกู
ไว้กู ไว้ไว้หน่อยที่ไหนเอาไปหาที่ไหนกัน โอ้โอ้
โอ้
โอ้เถิบธรณีใส่เตี้ยเถิบใส่ว่ามันกูสิญาติมาเตี้ย
มึงหูจักว่าไผเนี่ย
ไปล่ะ
ไป
แหลมสักกะทิเปียวนวลสัก
คุณสอบพันร้อยเข็ม
ขุนศอก
เออร้อย
มาแน่เจอขุนเขาคือกูนี่มา ไปไปกู
ปล่อยมันมาปล่อยมันมา
มาไป
ไว้ให้ยัง
กูสิหนี
บ่ใจบ่ใจเศร้าคุณคุณเลิกคุณพี่น้องขอตัวหลายๆครับ
ไปเลย
ขอตัวจ้ะ